しめちょうだい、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 しめちょうだい。
เข้มแข็งไว้ทาเคชิ
เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยผ่านยุคที่โทรทัศน์เฟื่องฟูมากๆ ยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึง หรือเพิ่งจะมาในช่วงแรกๆ ทำให้หลายๆคนได้รับชมสิ่งต่างๆที่น่าสนใจในจอทีวีกันอย่างเดียว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือโฆษณาไทยนี่แหละที่เรียกได้ว่า create สุดๆ จะมีโฆษณาประเทศไหนที่ create ได้เท่ากับประเทศไทยกันบ้าง และโฆษณาหลายๆตัวมันก็ได้กลายมาเป็นมีมในปัจจุบันนี้แหละ งั้นวันนี้ SPY มี 15 มีมติดหูจากโฆษณาไทยในอดีต ที่คนไทยได้ดูแล้วต้องร้องว่า อ๋อ อันนี้นี่เองจำได้ และคุณผู้ชมจะจำโฆษณาไหนกันได้ ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 15 โฆษณาโออิชิกรีนที ซึ่งหนอนชาเขียวในโฆษณานี้พูดว่าอะไรคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า
ないよ。もう僕この幅で。しめちょうだい、しめちょうだい、しめ。
แม่หลายๆคนก็น่าจะจำได้นะว่าน้องพูดว่าชีเมโจได ชีเมโจไดซึ่งเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะคำว่าชิเมโจไดมันก็มีความหมายเหมือนกันนะโดยความหมายของมันนั่นก็คือชิเมะแปลว่ายอดอ่อนหรือใบที่แตกใหม่ ส่วนโจไดเป็นสำนวนของการขอ ซึ่งรวมกันแล้วนั่นก็คือขอยอดอ่อนต้นชานะขอยอดอ่อนต้นชานะ นั่นเองหลายๆคนก็น่าจะจำกันได้นะเนื้อ
うえー、メルペ欲しいよ、メルペ欲しいよ、メルペ欲しいよ。
僕も君が欲しいよ。僕だって欲しいんだよ。僕だって欲しい。
しめちょうだい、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 
เข้มแข็งไว้ทาเคชิ
しめちょうだい。
14 โฆษณายาบรรเทาริดสีดวงทวารตาปลามังกร ที่หลายๆคนก็น่าจะจำประโยคจากโฆษณานี้ได้นั่นก็คือ ก็ลมมันเย็น ถึงแม่
หลักฐานหลายอย่าง ที่จะต้องชี้แจงให้ทราบกัน
กรุณานั่งลงก่อน
ผมยังไม่นั่ง
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
ก็ลมมันเย็น
ยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนัก
13 โฆษณาปักกิ่งชุดแล็บเป็นอีกหนึ่งในโฆษณาสุดฮิตที่มาทุกครั้งตอนดูการ์ตูนช่อง9และเพื่อนๆก็จะคุ้นหูกับประโยค ปักกิ่งหวานหวานมันๆอารมณ์เดียวกัน
ใครๆก็ชอบปักกิ่ง
หวานหวานมันมันอารมณ์เดียวกันกินได้ทุกวันหวานมันเหลือเฟือเอาเชื่อไหม
12 ถ้าแอดบอกว่าแลคตาซอย5 บาท เพื่อนๆจะต่อได้ไหม แน่นอนว่าเด็กสมัยก่อนก็น่าจะต่อกันได้ว่าถ้าขึ้นเพลงด้วยแลคตาซอย5 บาท ต่อมาก็คือ125 มิลลิลิตร ปริมาณคับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดี ดื่มแลคตาซอย เรียกได้ว่าเป็นโฆษณาวัยเด็กที่จำมาจนถึงทุกวันนี้เลยแหละ หลอนหูจริงๆ
และตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดี
11 เมืองไทยประกันชีวิตในตอน ATM เพื่อนๆยังจำโฆษณาเพลงนี้ได้หรือเปล่า หลายๆคนก็น่าจะจำได้นะ เพราะว่าปัจจุบันก็เห็นทำมีมกันอยู่เยอะแยะมากมาย โดยท่อนที่หลายๆคนจำได้นั่นก็คือ พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกัน
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็บอกให้รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
10. โฆษณาคอลเลจเรียกได้ว่าโฆษณานี้ค่อนข้างเก่า แต่สิ่งที่ไม่เก่านั่นก็คือพี่ติ๊กหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับลูกพี่ โดยโฆษณานี้วลีเด็ดประโยคโดนใจที่หลายคนจำได้นั่นก็คือ ขับรถภาษาอะไรวะ ภาษาติ๊กครับ และก็ใบหน้าอันหล่อเหลาของพี่ติ๊กที่เรียกได้ว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เฮ้ย ขับเป็นเราอยู่ดีๆมาทุบตัวแล้วขับรถภาษาอะไรวะ
ภาษาติ๊กครับ
ขับรถภาษาอะไรดูซิรถพิตตี้เขา
9 โฆษณาวุฒิศักดิ์คลินิก ที่เรียกได้ว่าวลีฮิตโฆษณาวุฒิศักดิ์ที่หลายๆคนก็น่าจะคุ้นนั่นก็คือ เพราะความสวยรอไม่ได้
이제는 안 피하시네요.
วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
8. โฆษณา M150 เมื่อพูดถึงประโยคฮิตของ M150 ก็ต้องไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยถูกแม่จำกันได้หรือเปล่า 7. โฆษณาป๊อปทีน ป๊อปทีนคือรองเท้านักเรียนหญิง ที่หลายๆคนก็น่าจะจำวลีเด็ดได้ นั่นก็คือป๊อปทีน เห็นแล้วปิ๊ง ใส่แล้วป๊อป
จะเรียนจะเล่นก็ต้อง
ปั๊บ
ปั๊บทีเห็นแล้วปิ๊งสายแล้วปั๊บ
6. โฆษณาคาสัน และโฆษณานี้ก็มีวลีเด็ดที่หลายๆคนจำได้นั่นก็คือฟอร์มดีไม่มีย้วย
ให้เพื่อนใช้คาสันถุงเท้านักเรียนคาสันฟอร์มดีไม่มีย้วย
5. โฆษณาแป๊บทีน เมื่อพูดถึงแป๊บทีน หลายๆคนก็น่าจะนึกถึงประโยคคำว่า อยากเป็นหมอ แหม่เรียกได้ว่าโฆษณาแป๊บทีนสมัยนั้นทำให้วัยรุ่นหลายๆคนอยากเป็นหมอกันจริงๆนะครับ
อยากเป็นหมอ
มาเตรียมสมองกับเพปทีน Genius Generation ให้หลักการจำและวิธีเริ่มต้น
4. โฆษณา AIA ประกันชีวิตอาวุโสกับ AIA ที่หลายคนก็น่าจะเห็นว่ามันเป็นมีมในปัจจุบันนั่นก็คือ ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ หรือมีอีกวลีหนึ่งที่ฮิตมากๆนั่นก็คือ ทำเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
โรคประจำตัวก็ยังทำได้ ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
ทำแล้วรู้สึกสบายใจ วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
3. โฆษณาสี TOA Four Season สีทนได้ กับประโยควลีฮิตนั่นก็คือ สีทนได้ค่ะ สีทนได้
สีทนได้ สีทนได้
สีทนได้นะสีผนังบ้านครับ
2. โฆษณาสุดฮิตจากสสส กับพี่สายเขียว เจ้าพ่อนักแสดงโฆษณาชื่อดังอีกหนึ่งคน ที่ประโยควลีฮิตนั่นก็คือ จน เครียด กินเหล้า จน เครียด กินเหล้า วนไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจำได้หรือเปล่าล่ะ
เครียดกินเหล้าก็เลยยิ่ง จนยิ่ง ก็เลิกสิเหล้าอ่ะ จน เลิก
1. โฆษณานี้เด็ก 90 จำกันได้ดีกับโฆษณาน้ำมันไดเกียว ที่ขึ้นต้นด้วย ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ เรียกได้ว่าโฆษณาไดเกียวนี้แหละจัดเป็นโฆษณาสุดคลาสสิกติดหูคนไทย
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2T ดีๆล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละเพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับโฆษณาทั้งหมดที่แอดได้กล่าวไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนเกิดทันทุกโฆษณา นั่นหมายความว่า แก่แล้วนะครับลูกพี่ สำหรับใครที่เกิดไม่ทันโฆษณาไหนอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆด้วยนะ กดไลค์กด Subscribe SPY ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ